รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ซีมาครีม Lotus Impression
เฮ้ยพี่ตายได้ข่าวว่าเมียไม่อยู่อ่ะสบายเลยดิ
โอ้ยสบายอะไรแล้วเมียไม่อยู่แต่แม่ยายอยู่อะดิ
เอ้าแม่ยาย แล้วแม่ยายเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ
เอาก็แม่ยายของฉันน่ะแสนดี แสนดี เมียฉันเคยทำอะไรยังไงเขาก็ทำเหมือนกันทุกอย่าง นี่ตื่นเช้ามานะซักผ้าถูบ้านทำความสะอาดทุกอย่าง
โห ดีสิพี่ทำทุกอย่างเลยโหยน่าอิจฉาจังเลยอ่ะ
มันจะน่าอิจฉายังไงแล้วแกรู้ไหมเวลาฉันจะออกไปทำงานนะเมียฉันก็ต้องหอมแก้มฉันทุกครั้ง
นี่ พี่จะบอกนะว่าแม่ยาย พี่
ตายเอ้ยได้เวลาไปทำงานแล้วอันนี้แม่เตรียมกระปุกกระเป๋าให้แล้วนะลูกนะ
ครับแม่
มาไปทำงานได้แล้วว้า ว้าอย่าพักมาว้า เอาหอมแม่บ้าง
โอ้ครับ
หน้าผากมือเอาปากเลยลูกปาก
พอแล้วครับเดี๋ยวฟันปลอมจะหลุดครับแม่
ไม่ต้องกลัวแม่ทำท้าวอนแล้ว เอามา
ไม่เป็นไรครับแม่เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันดีกว่าครับ
สัญญานะ
ครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย รักเลยลูกเขยคนนี้ เอาเพื่อนตาย
ใช่ครับ
เอามาอีกคนนึง
อย่าดีกว่าครับคุณยาย ให้เป็นหน้าที่ของพี่ต่ายคนเดียวก็พอครับ
เอานะก็แล้วไป เอ้ยอะไรจะเย็นวะ ให้จะไปรับมันดี
สนับสนุนโดย ยาวีกิฟต์ยาแผนโบราณผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ ยาแก้ไอ LP น้ำดำตราเสือดาว
ฉันจะบอกให้นะพวกฉันทั้งสี่คนเนี่ยเป็นเมียของพี่เจนพบจบกระบวนวัน
เจนพบเฉย
พี่เจนพบจริงไหมครับพี่เจน
บอกเขาไปสิครับพอ
ตาดีมาก
บอกอ้าวอะไร
อะไรอ่ะ
งานเข้า
เดี๋ยวไปไหนไปไหนไปไหน
เธอเคลียร์กันก่อนงานเข้า จ้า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 ได้ได้
ดีแล้ว
นี่แล้วเธอจำไว้งานเข้าเธอแล้วล่ะถ้าหากว่าคิดจะไปมาเป็นเมียของผัวฉัน
โอ๊ย
นี่มึงทำอะไรของมึงอ่ะ
ข่มขู่มัน
อ๋อข่มขู่ดีแล้วให้มันกลัว
ทำไมลอยล่าลอยตาอุ้ยอะไรเกาะเดี๋ยวตบให้
เฮ้ย
ไฟ
ไฟ
ไฟเหรอ
ให้รู้ไว้ด้วยว่าคุณเจนพบผัวฉันเนี่ยเขาชอบเสียงร้องเพลงใครร้องเพลงได้เพลงเพราะเนี่ยเขาจะหลงไหลเขาจะคลั่งไคล้แล้วก็เอามาเป็นเมีย
ถูกต้อง
อย่างฉันเนี่ยเมื่อตอนสาวๆเนี่ยนะ ฉันน่ะเคยเป็นแม่เพลงอย่าง
ใช่ลูกเขาชื่อไอ้เพลงเขาเลยเป็นแม่ของไอ้เพลง
ลูกเพลงเพิ่ง อะไรของเธอเนี่ย
ใช่ไหมอะ
แม่เพลงหมายถึงแม่เพลงพื้นบ้านร้องเพลงชอยร้องเพลงเรือร้องเพลงเกี่ยวข้าวตอนที่เขาเจอฉันนะฉันร้องเพลงเกี่ยวข้าวร้องไปร้องมาก็มาได้เสียกันที่คันนานั่นแหละค่ะ
ในยุ้งข้าว
ในยุ้งข้าว
แอบตาคน
แอบตาคนนี่กูพูดเองไม่ต้องมาสอนกูหรอก
มาจากไหนเหรอคะ
ส่วนฉันเป็นลิเก
เฮ้ย
เป็นมานานแล้ว
ลิเก
รักษาก็ไม่หาย
ไม่ใช่หวัด
นี่ลิเกหมายความว่าไงอธิบายให้มันฟัง
ฉันเป็นลิเกเขาชอบฉันร้องลิเกให้เขาฟัง
รู้ความหมายของลิเกไหมยักษ์
รู้ไหม
รู้ศิลปะไหมลิก็คือไอ้กิ่งที่มันยาวๆนะเขาก็ลิออกลิออกลิออก
ให้เปลี่ยนให้เปลี่ยน
ใช่เกก็คือฟันที่มันเกที่เขาดัดฟันนะยักษ์
ใช่
รวมกัน
เป็นลิเก
ตายแล้วใส่กันเอง
ฉันเป็นรุ่นเมียคนที่สามฉันก็เป็นนักร้องเหมือนกันฉันร้องเพลงอยู่ในผับ คุณพี่เขาไปเที่ยวที่ผับฉันกำลังร้องเพลงอยู่เขาก็เลยไปลากฉันมาจากผับออกไปต่อกันผับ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 
เป็นไงยะ
แล้ว นางล่ำคนนี้อะคะ
โอ้เรียกนางล่ำที่ตบตา
ร้องเพลงอะไรเหรอ
ใครเพลงอะไรฉันไม่ถนัดเรื่องเพลงจ้าที่ฉันชอบกับพี่เจนพบเนี่ยเพราะฉันถนัดเรื่องทำเสียงสัตว์ต่าง
<laughs> ถ้าไม่เชื่อฟังสักหนึ่งสัตว์
ไหนล่ะคะ
ไม่ได้ยินเลยเสียงอะไรวะ
ๆตายแล้วเธอจะได้ยินได้ไงฉันทำเสียงไส้เดือน
โอ้ ไส้เดือนมันอยู่ใต้ดินใช่ไหมคะ
ก็แหละเสียงมันก็เลยเงียบอียะวันนั้นน่ะพี่เจนพบอะเขาไปงานประกวดนกเขาชวาบังเอิญไปเจอฉันฉันกำลังต่อนกเขาชวาอยู่กุ๊ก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 พึ่งพึ่งพึ่งกุ๊ก กุ๊กเนี่ยพี่เจนน่ะเขาชอบเสียงฉันปิ้งกันไปปิ้งกันมาก็เลยได้เสียกันเลยกงนกเขา
ตัวใหญ่ขนาดนี้
ทำไมตัวใหญ่แล้วทำไมเดือดร้อน รองเท้าระวังเดี๋ยวมาทิ่มตาจะเข้า
นี่คิด
เธอ
เป็นไง
สรุปฉันทั้งสี่คนเนี่ยเป็นเมียของคุณพี่เขาแล้วย่ะ
เป็นไงความ
ต้อง จะมีเมียคนที่ห้าไม่ได้อีกแล้วยัก
แล้ว นี่ที่ผ่านมาแสดงว่า คุณเจนพบก็หลอกมุดตามเลยสิคะ
นี่คุณเจนพบหลอกเธอเฮ้ยพวกเราตกใจ อ๋อ
อ้าวทำไมเนี่ยมากระเพื่อมตัวอะไรกับพวกฉัน
นี่ จะมาอาศัยตกใจอะไรกับฉัน
ใครจะเล่นมั่ง
ขอนิดนึง
อ้าว
ตกใจใครตกใจมัน
ใช่
หล่อนได้ยินแบบนี้แล้วหล่อนก็ใส่หัวออกมาจากบ้านแน่ยังมาแล้วเลือดเห็น
ถูกต้อง รู้ว่าฉันเป็นเมียของพวกเขาทั้งสี่คนแล้วเธอก็ใส่หัวเจ้าบ้านได้ละ
แต่ ไม่เป็นไรค่ะมุตารับได้
ฮะ
เฮ้ยพวกเราตกใจ
ตกใจ
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอะ ขโมยซีนเล่นแล้วก็เล่นไม่เข้าจังหวะด้วย เนี่ยเหรอนักร้องอาร์เอสอะ
ตกใจได้ไหมคอมมอเตอร์ไซค์
ก็ ไม่ต้องรีบตกใจขนาดนั้นก็ได้ยากเดี๋ยวต้องพลาดไปเอาไหมเฮ้ยพวกเราตกใจ
เอาใหม่ได้ไหม ฮะ โอ้ ซ้ำซาก พอแล้ว
ขี้เกียจฮะ
เน่หล่อนนะรับได้แต่พวกฉันเนี่ยรับไม่ได้
ถูกต้อง
ฮะ ลุก
อะไร
ลุกทำไมฉันต้องคนลุก
เรื่องนี้แกรู้ก่อนฉัน
นั่งลง
ลุกก่อนก็ไม่ได้
เอานี่
โอ้ยมารยาท
ฉันเป็นเมียใหญ่เมียหนึ่งเธอต้องก้มหัวหน่อยเดินผ่านฉัน
นี่ เธอรู้หรือเปล่าโอ้มันไม่สง่าว่ะ มันดูยังไงไม่รู้
ไอ้ข่มมันขู่มัน
ฮะเด้ ดังขี้เหร่
ใครขี้เหร่
นั่น
ถ้ามันขี้เหร่มึงก็ขี้หมาแล้วล่ะ
ยังไงฉันก็ไม่ยอมให้เธอเป็นเมียคนที่ห้าเป็นอันขาด เอางี้ดีกว่า ฉันไล่เธอไปดีๆเธอไม่ไปใช่ไหม ถ้าเช่นนั้นเธอจะต้องเจ็บตัว
อย่าทำมุตาเลยค่ะ
พวกเรา จัดการมัน
เฮ้ย
เหนื่อยกันหรือยังคะ
เหนื่อยสิยะ
งั้นพักทานน้ำเย็นก่อนนะคะ
ขอบใจจ้ะ ว้าย
เฮ้ยแกยืนอยู่ตรงนี้แล้วเราตีใครกันอยู่อะ
เราตีใคร
พอแล้วตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งตายสุขเถิดแม่ชี อยู่ดีเถิดแม่
ไว้
นี่เธอเองเหรอ
เด็ ตีกันอยู่ได้ไม่มองหน้ามองหลัง จริงๆแล้วฉันไม่ตั้งใจเข้ามาหรอกไม่รู้ใครมากระชากแขนที่เข้ามา ก็ตีเอาตีเอาถ้าบอก ยอมแล้วยอม
เขาเรียกพังพวกพัง
รูปร่างฉันน่ะมันเป็นที่สนุกของแกนี่ไงฮะ
นี่แล้วเขากำลังตบนางมุตาแกเข้ามาทำไมเนี่ย
เอาทีแรกไม่ตั้งใจเข้าไม่รู้ใครมันดึงแขนฉันเข้ามาเนี่ย
อย่าบอกว่าฉันนะฉันละตีไปทีเดียวเอง
นี่
แกนั่นแหละ
ใส่อย่างนี้มองข้างหลังก็ขำว่ะ
เนี่ยไม่ขำด้วยนะ
เนี่ย
โดยเฉพาะแกอีตัวดี
ตัวดีตรงไหนอะเธอ
หนักกับเขาเลยมีอะไรในใจกูบ้างอะ
แค่ตีไป10 กว่าทีนี่หนัก
โอ้โห10 กว่าทีหนักแล้ว
ไม่ใช่ฉันโทษฉันไม่ถูกต้องโทษนางมุตา
ใช่
มันเป็นคนดึงเธอเข้ามา
เปล่านะคะมุตาเปล่านะคะ
จำเอาไว้เลยนะมุตา
หนักมึง
ฉันอยู่ที่นี่อยู่แล้ว มุตา วันนี้แกต้องโดนดีแน่ฉันนี่แหละ จะยัดเยียดความเป็นผัวให้กับแก
เฮ้ย เป็นผู้หญิง
อ๋อเหรอ
หน้าที่ยัดเยียดให้ผู้ฉันเองนางมุตาวันนี้แกตายแน่
เป็นไรไปครับพี่ใหญ่
ไม้เธอ
โอ้ยนึกก็เป็นลมไปแล้ว
ตายแล้ว
เธอจำเอาไว้ถ้าแกไม่ตายพวกเราก็ต้องตาย
ใช่
มันต้องตายกันไปข้างหนึ่ง
เพราะฉะนั้นพวกเราลุย
สนับสนุนโดยพัดลมโอกาวาเทคโนโลยีแห่งคุณภาพชีวิต
สมใจสมใจ
พวกเรา โอ้ยให้มันพร้อมกันหน่อยสิยัน
พี่พูดก่อน
ในที่สุดเราก็เอาเสี้ยนหนามออกจากตัวเราได้แล้ว
ใช่
โอ้เดี๋ยวไปเดินแถวไหนเสี้ยนตำหรอคะ
เดินบนหน้าแกไหม
เสี้ยนหนามในที่นี้หมายถึงนางมุตาศัตรูของเราไง
ใช่ต้อง <laughs> มันสิ้นซากไปแล้วและเอาซากมันไปทิ้งไหนแยกออกเป็นชิ้นๆ
นี่ถ้าฆ่าธรรมดาชิ้นส่วนยังอยู่ครบเดี๋ยวมันก็ลอยมาเจอกันอีกจนได้
ใช่
เพราะฉะนั้นพวกชั้น3คนเนี่ย หั่นเป็นชิ้นๆ
เสร็จแล้วละทีนี้
จัดเส้นหนามไป
เราก็จะได้
พี่มา
โอ้ยเบื่อเบื่อมุตาอยู่ไหน เบื่อ
พี่ค่ะไปแล้ว หนีทำไมพี่
อะไรอ่ะ
จะหนีทำไมล่ะคะ
นี่เลยครับมานี่เลยครับคุณพี่ครับ
คิดถึงมุตา
นี่เร็ว
ไม่ใช่ครับคุณพี่ อย่าทำตัวอย่างนี้สิครับคุณพี่เดี๋ยวล้มลงไปเป็นอะไรไปแย่นะครับคุณพี่ขา
นั่งดีๆค่ะ
ประคองให้ดี
ๆทำไมหน้าตาคุณพี่มันซูบซีบอย่างนี้ล่ะคะ
ทำไมไม่สดชื่นเลยคะ
ฉันเบื่อ
เดี๋ยวจะเรียกประสาท
ไม่เบื่อนะคะ
นี่เบื่อพวกฉันละ
เบื่ออีเนี่ยใคร
ไป
เนี่ย
คนใช้ไปนั่งรถ
ไป นั่งลง
เธอมานี่สิจ้าประกบ
เมียเขาแค่4 คนนี่
เดี๋ยวฉันจะผ่อนคลายให้พี่นะ
เอ้ยคุณพี่ขาแล้วก็คุณพี่เป็นอะไรเราพี่ถึงได้กลุ้มใจ กลุ้มใจแล้วก็กลุ้มใจ วันนี้เนี่ยมึงให้ตรงจังหวะหน่อยบ้า
แกร้องตรงหรือเปล่า
เอาเนี่ยเอาไหม
เอาใหม่
คุณพี่ขาคุณพี่เป็นอะไรแล้วนี่ถึงได้กลุ้มใจ กลุ้มใจเช่นนะกลุ้มใจ ฟังนะฟังน้องฟังจะร้องเพลงช่อยให้
เนี่ยไม่ขัดสักทีแล้วนะจะไป
ชะชะชะ มีเนื้อมาน้อย
ฉันเบื่อแล้วเกินเบื่อพอแล้วไม่ต้องร้องแล้วไม่ต้องร้องแล้วเบื่อ
เอาไม่หรอก
เธอเขาเบื่อเพลงฉ่อยเขาเบื่อเพลงฉ่อยเมื่อสุริยา
คุณพี่ไม่ได้อ่ะ
เอาลิเกลิเก
ลิเกลิเก
ยอแส
เป็นไงครับ
ง ขอบฟ้าแดง รินดอย
เป็นไง
กล่าวถึง
คุณพี่ขา
ตาทักหมดแล้วเนื้อหมดแล้ว
เบื่อ
ลิเกฉันก็เบื่อ
ถ้างั้นหนูนักร้องในผับ But I was bad I want bad
เอาพอแล้ว
ถ้าอย่างนั้นมันก็ต้องเป็นฉันแล้วล่ะ
เบื่อเบื่อ
กุกกรุก ผู้กรุก
เสียงอะไร
ผู้กรุกผู้กรุกผู้กรุก
เอาเสียงเสือ เสียงลิงเสียงลิง หมูหมู หมาหมา มากับหมู เสือมา เสือมาหมู
หมูอีกแล้วยาย พี่เอาหลายอย่างดูสับสนนะ
ว่าฉันเบื่อฉันน่ะฉันคิดถึงมาตุ๊ด
ใครมาตุ๊ด
หมูตา
นั่นแหละคิดถึงมุตา
มันไม่อยู่แล้วคุณพี่
จะไป มันบอกว่ามันเบื่อคุณพี่ค่ะมันบอกว่าคุณพี่น่ะไม่ใช่สเปคมันไปแล้วค่ะ
ใช่ค่ะมันบอกว่ามันเบื่อมากเลยวันๆอยู่เนี่ยคุณพี่ใช้มันเสียบลูกชิ้นอย่างเดียวเลยอ่ะมันเมื่อย มันจะไปอยู่กับชู้
มันบอกว่าพี่อะแก่เนื้อตัวพี่เหม็นกระเอือกไปด้วยลูกชิ้นหมูปูเด๋อค่ะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ โอ้มุตาอยู่ไหน
มุตตาอยู่นี่ค่ะ
เฮ้ย
ไป
โอ๊ย
โอ้มุตา มัวไปเช็ดเรตติ้งที่ไหนโอ้โหรู้ไหมว่าผมคิดถึงคุณขนาดไหน
แหมผอค่ะ มุตาก็คิดถึงผอค่ะ
โอ้โหเอ๊ะมุตา เอ้า ไฟอยู่ข้างซ้ายทำไมไม่อยู่ข้างขวาได้เนี่ย
พอดีว่า มุตาไปดูหมอดูมานะคะเขาบอกว่า ถ้ายังมีไฝข้างซ้ายอยู่อ่ะ3 วัน 7 วันอ่ะผัวจะตายค่ะ
ตายแล้วมันแช่ง
มุตาไม่อยากให้ผอตายค่ะ
แล้วยังไง
ก็เลยทำเรื่องย้ายไฝอยู่ด้านขวา
แปลกสมัยนี้ไฮเทคจริงๆนะย้ายไฟได้มันมีน็อตหมุนเหรอ
ช่างมันเถอะค่ะผอค่ะมุตาว่ามุตาอยากกินปลาแซลมอนจังเลยค่ะ มุตาว่าเราไปหาอะไรกินกันดีกว่านะคะ
ได้ยินไหม
แถวเนี้ยเราก็ปล่อยให้พวกอีแก่แรงถึงเนี่ยตายแล้ว
ได้ยิน
นั่งกันอยู่แถวนี้ละค่ะไปนะคะผอ
อีแก่แรงถึง
แหมจะมาปลอมกินปลาแซลมอนเห็นอยู่บ้านมันกินปลากัดหมอ
เดี๋ยวมุตา
กัดหม้อบ้ากับ
ทางนี้มันหลังบ้าน เดินยั่วเดินยั่ว
เดินเช็คเรตติ้ง
ดูสิ ตัวบางเป็นเส้นก๋วยจั๊บเชียวนะแม่คุณ
ขอโทษมันคนหรือโครงว่าว ตายกูจะมาพูดอยู่นั่นแหละพี่มันหมายความว่ายังไงเนี่ย
ใช่สิ
นางมุตามันกลับมาได้ยังไง